ค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งขมค่ะ ในป่ายูคาเนาะก็บ่รู้ว่าจะพบความหมานส่ำใดค่ะ ได้ยินเพิ่นว่าเห็ดเผิ้งขมออกว่าซั่นค่ะ สาวอังคารกับไอทิดก็เลยมาลองเบิ่งค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดเผิ้งขมกับสาวอังคารนะจ้า สาวอังคารก็ได้มาพ้อเห็ดเผิ้งขมแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ค่ะ ดอกแรกแหกหมานของสาวอังคารจ้าเบิ่งดูดูดูเพียค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ เป็นหมู่อยู่ค่ะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ค่ะ เบิ่งค่ะเพียค่ะ งามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สาวอังคารพาเก็บค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่เห็นแบบนี้
นี่ดอกอย่างนี้ กำลังขางามๆค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าดูค่ะ กูนค่ะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ค่ะ กูนเพีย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 ค่ะ เพียเต็มเลยค่ะ
นี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสียงคนก็ยัวยัวอยู่ค่ะ
เอาคุณน้ำไปเก็บเลย
งานสิตัดแบบนี้เลยเด้อค่ะ ขาเพิ่นขมเนาะสาวอังคารก็สิบ่ได้เอาไว้หลายค่ะ ตัดออกเลยเนาะค่ะ สาวอังคารสิตัดออกเลยค่ะ เอ อุ้ยค่ะพี่ค่ะ เพียเป็นจุ่มอยู่ค่ะ ขาเพิ่นขมแฮงเนาะบ่ต้องเอาขาปานใดดอกเด้อค่ะ เอาแต่ดอกเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดที่มักแบบว่าให้สาวอังคารตัดขา ยาวๆไว้ค่ะ ถ้าเราเอาไปก็บ่ได้กินเนาะค่ะเราตัดเอาไว้เป็นเสื้ออยู่นี่ดีกว่าเนาะค่ะ อ๋อ
เยอะเลยเนี่ย
โอ้ค่ะ มึงดูขา โอ้ยค่ะ มึงดู โป๊ะอยู่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มึงดู โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ ดอก ขาบักใหญ่ค่ะ มึงดู โอ้ย ได้มาพ้อไทพี่น้องเฮาค่ะ บ้านเฮาค่ะ เพิ่นนั่นมาหาเห็ดเผิ้งขมคือกันค่ะ ได้หลายไป ได้ปะ ว้าด เพิ่นได้เครื่องกะต่าแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งดู ดู ว้าด หาเก็บมาแต่ทางใดแน่นอ โอ้ เพิ่นลงไปข้างล่างว่าซั่นค่ะ ไปค่ะ สาวอังคารกับพาพ่อแม่พี่น้องเลาะหาคือกันละจ้ะ โอ้ กำลังเป็นดอกน้อยๆอยู่ค่ะ ถืกเขี่ยหัวหลุดเบิดค่ะ อ๋อ หัวหลุดอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดข่อย ดอกน้อยหลายหัวหลุดเบิด แม่พี่น้องจ้า เบิ่งเด้อค่ะ เป็นสั้นๆอยู่เพีย เป็นจิ้มๆอยู่ค่ะ เบิ่ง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  เพียค่ะ เพีย เพีย ไปพี้ค่ะ ไปพี้ ไปพี้อีกดอกหนึ่งค่ะ อุ้ย งามๆเลยค่ะ ดอกนี้ ตุ่มยังงามเลยค่ะ พุ้นค่ะ มา เก็บ เก็บ เก็บค่ะ สาวอังคารพาเก็บค่ะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ นี่ขาบักใหญ่เลยค่ะ อุ้ย อุ้ย ขา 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 ปอด ขา ขา ปอด ขา เพียค่ะ อุ้ย เป็นจิ้ม เป็นเงา เป็นเงาอยู่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เพีย อุ้ย นี่ค่ะ เบิ่ง เบิ่ง แง้มแง้ม เพียค่ะ มึงดู โอ้ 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 โอ้ยเนาะ นั่นค่ะ อุ้ย งามขนาดเลยค่ะ งามขนาดเลย โอ้ ดอกใหญ่ๆ ขาอ้วนๆ กัน พุ้นน่ะ เฮ้ย ค่ะ นะคะ งามเลยค่ะ จุ่มนี่ค่ะ จุ่มเดียวเด้อค่ะ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ งามค่ะ ขาใหญ่ๆค่ะ เบิ่งดอกงามๆอยู่ค่ะ อีกค่ะ ดอกอันเห็ดผึ้งยูคานี่ต้องเก็บค่อยๆด้วยค่ะ ซั่นหัวหลุดเบิดค่ะ ผึ้งยูคาเนาะ เท่าไหร่ สาวอังคารพ้อไปเมื่อกี้ หาบ่เจอแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> สีเดียวกันกับใบไม้เลยค่ะ ดอกเห็ดค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เขี่ยจนหัวหล่อน เขี่ยจนหัวหลุด นี่ค่ะ เขี่ยจนหัวหลุดเลยค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย กีหนึ่งซะสิได้แต่ละกีเด้อค่ะ กับเบิ่งดู อุ้ย นางงามค่ะ เบิ่งดู อยู่ผู้เดียว บ่มีหมู่แน่บ่นางงามนี่ ตุ่มอย่างงามเลยค่ะ อันมาพ้อเห็ดอีหยังบุค่ะนี่ สาวอังคารบ่กล้าเก็บดอกค่ะ เพราะว่าบ่เคยกินนะคะ เห็ดเบื่อ น่าจะเป็นเห็ดเบื่อค่ะนี่ค่ะ จะเป็นเห็ดเบื่อเนาะ ค่ะ เป็นจีอยู่ค่ะคุณน่ะ อ้อมต้นนั้นยูคาอยู่ค่ะ บรรยากาศค่ะ การหาเห็ดแล้วค่ะ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ นี่ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ป่าใหญ่ค่ะ ป่ากว้างเลยค่ะ คุณค่ะ ฟ้าก็ฮ้องมาเลยค่ะ ฟ้าก็ฮ้องมาค่ะ มาแต่บ้านโพธิ์ติ โอ้ เก็บเห็ดแบบใดล่ะ เบิ่ง เบิ่ง ขอเบิ่งเห็ดเจ้าดู ใส่ ใส่สิเจ้าเก็บน่ะ
ให้ตาสิแล้ว
โอ้ นี่เห็ดอีหยังก็เขาเอิ้นน่ะ
เห็ดเผิ้งยูคา
อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งยูคา ซั่นพ่อแม่พี่น้องจ้า สาวอังคารก็บ่เคยเก็บดอก
เห็ดละโงกยูคา
เห็ดละโงกยูคาว่าซั่นเถาะไปเพิ่นว่า สาวอังคารก็เลยอันเห็นเพิ่นเก็บ สาวอังคารก็เลยเห็นมาเบิ่งนำเพิ่นค่ะ สาวอังคารตอนแรกสาวอังคารมาเก็บเห็ดเผิ้งอันขมค่ะ นี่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 
อู้เจ้าเอามาแต่ป่าใดเห็ดเผิ้งขมน่ะ
ป่าเทิงจ้ะ
โอ้ย ข้อยไปแล้ว ข้อยได้สามสี่ดอก ข้อยได้ลงมาพี้
อันสาวอังคารก็เลยเก็บนำเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ
เห็ดเผิ้ง
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเผิ้งว่าซั่นค่ะ
เห็ดละโงกยูคา
โอ้ เห็ดยูคาอีกค่ะ เพิ่น สาวอังคารก็เลยสิเก็บเอาค่ะ เห็ดละโงกยูคาว่าซั่นเพิ่นว่าจ้ะ บานก็เอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าจะเอาไปลองเบิ่ง สาวอังคารสิทดลองกินคือเพิ่น ลำเพิ่นก็น่าจ้ะ เพิ่นยังมีชีวิตเนาะ
อุ้ย มันตาย ตายแต่หลายปีแล้ว
โอ้ จ้า
กินมาแต่หลายปีแล้ว มันก็มันออกให้กินแล้ว
โอ้ เพิ่นออกปีละเทื่อ เห็ดอันนี้ละติ
แม่น
คล้ายๆ เห็ดไส้เดือนเนาะ
ตะกี้มันมีแต่เห็ดผึ้งขมมันวะ
จ้า
บาดนี้ มันบ่แม่นเห็ดผึ้งขมซะแล้ว เห็ดผึ้งขมมันหน่อยแล้ว
จ้า
เห็ดยูคาแล้วมัน
โอ้
โอ้ ผู้ใดเนาะมาเหยียบกินซะเนาะ
สิบ่แม่นข่อยบ่ฮึ
จักเจ้าแล้ว
ฟ้ากำลังมืดมาค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สาวอังคารก็เลยสิออกเมือก่อนค่ะ ก็ไปฮอดบ้านพุ้นละเนาะค่ะ สาวอังคารจั่งสิได้สรุปเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ เพราะว่าฟ้ามืดตึ๊บมาเลยค่ะ ทั้งพุ้นค่ะ เริ่มมืดมาแล้วค่ะ ฟ้าก็ฮ้องมาแล้วค่ะ ค่ะ ไปค่ะ สาวอังคารกลับบ้านก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าย้านฝนตกห้ำค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านเนาะค่ะ สาวอังคารเดินทางกลับบ้านก่อนค่ะ กำลังเดินทางกลับค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ว่าติดฝนค่ะ ก็เลยได้หลบฝนอยู่ร้านค้าก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วสาวอังคารก็จะสรุปเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสาวอังคารได้เห็ดหลายหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ อังคารกับอาทิตย์ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปเก็บเห็ดกับไปเก็บบึดเดียวค่ะ ฝนมาฟ้ามาฝนมาค่ะ ก็เลยต้องรีบกลับค่ะ ย้านเนาะค่ะ ค่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บบึดแต่เดียวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเห็ด อันนี้สาวอังคารบ่เคยกินเด้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นเห็ดยูคาว่าซั่นค่ะ เห็ดยูคาหวานว่าซั่น สาวอังคารก็เลยเก็บมาค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีสองสีเนาะค่ะ นี่ ออกดำกับออกขาว เพิ่นว่าเห็ดยูคาดำ อันนี้ยูคาขาวว่าซั่นค่ะ สาวอังคารก็เลยเก็บมาลองเบิ่งเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นพากันกินได้ว่าซั่นค่ะ สาวอังคารก็เลยจะเก็บมาทดลองเบิ่งจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นเห็ดเผิ้งขมนี่ค่ะ ได้มื้อนี้ค่ะ เห็ดเผิ้งขมค่ะ นี่เห็ดเผิ้งขมยูคานะคะ อันนี้ดอกขม อันแบบนี้เพิ่นว่าออกหวานว่าซั่นค่ะนี่ สาวอังคารก็เลยเอามาลองเบิ่งค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ ก็ผู้ใดบ่ทันเคยกินก็อย่าเฮ็ดคือสาวอังคารเด้อค่ะ สาวอังคารแต่ว่าก็จะลองกินอยู่ค่ะมื้อนี้ค่ะ จะลองต้มแกงกินจัก ซิมเบิ่งจักคำสองคำเนาะค่ะ ก็จะบ่กล้ากินหลายเทื่อค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งยูคา เห็ดขมค่ะ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ค่ะมื้อนี้ค่ะ สาวอังคารก็ได้เฮ็ดคลิปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าฟ้า เสียงดังคักค่ะ แล้วก็มืดมาเลยค่ะ สาวอังคารก็เลยฟ้าวมาค่ะ ค่ะฟ้าวเก็บฟ้าวมาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารได้เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ